สวัสดีค่ะ พบกับหมอภัทรแพทย์แผนไทยนะคะ แพทย์ไทยดูแลโรคเรื้อรังด้วยสมุนไพรค่ะ วันนี้หมอจะมาแนะนำแนวทางการดูแลตัวเองเกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงินนะคะ แล้วก็มาแนะนำการรักษาของคลินิกของหมอนั่นเองค่ะ การรักษาของหมอเป็นการรักษาแบบองค์รวมนะคะ เป็นการแก้จากภายในสู่ภายนอก เป็นการรักษาโดยสมุนไพรแท้เหมาะสำหรับคนไข้ที่ใช้ยากลุ่มสเตียรอยด์หรือยาเคมีมาค่อนข้างเยอะและยาวนานนะคะ ต้องการที่จะหยุดการใช้ยาต่อเนื่องเป็นระยะเวลาที่นาน ดังนั้นสมุนไพรก็เป็นทางเลือกหนึ่งหรือเป็นทางเลือกสุดท้ายของคนไข้ที่ต้องการเปลี่ยนการรักษาหรือว่าอยากจะใช้สมุนไพรนะคะ การรักษาสมุนไพรของหมอเนี่ยจะเป็นการที่จะมีทั้งยาทานสมุนไพรหรือว่ายาใช้ภายนอก ยาทานจะเป็นการปรับสมดุลภายในร่างกายทำให้ภูมิคุ้มกันเราเนี่ยสูงขึ้น เลือดและน้ำเหลืองเรามีการไหลเวียนได้ดีขึ้น ลดอาการแพ้การระคายเคืองที่เกิดขึ้น หรือยาภายนอกก็จะเป็นสมุนไพรแท้ ไม่ว่าจะเป็นตัวขี้ผึ้งสมุนไพรน้ำมันสมุนไพรครีมสมุนไพรสบู่แชมพูต่างๆ ก็เป็นสมุนไพรแท้ทั้งหมด ซึ่งรักษาเกี่ยวกับกลุ่มอาการสะเก็ดเงินและโรคผิวหนังเรื้อรังนั่นเองค่ะ แล้วก็แนวทางการดูแลตัวเองวันนี้ของโรคสะเก็ดเงินที่หมอจะมาแนะนำก็คือว่าสะเก็ดเงินควรหลีกเลี่ยงการดื่มนมวัวนั่นเองนะคะทำไมนะคะต้องหลีกเลี่ยงการดื่มนมวัวเนื่องจากนมวัวเนี่ยมีโปรตีนตัวหนึ่งที่เรียกว่าเคซีนนะคะ ตัวนี้เนี่ยก่อให้เกิดการแพ้ของไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กทารกนะคะ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ก่อให้เกิดการแพ้ทางผิวหนังได้ ซึ่งพบบ่อยเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนไข้ผู้ป่วยสะเก็ดเงินควรหลีกเลี่ยงการดื่มนมวัว นอกจากนั้นยังมีไขมันอิ่มตัวหรือมีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ แล้วก็มีโปรตีนที่ก่อให้เกิดการแพ้จะทำให้สะเก็ดเงินบริเวณผิวหนังคนไข้มีการอักเสบและคันมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะหาทางเลือกนมอื่นๆ เช่น ไม่ว่าจะเป็นนมอัลมอนด์ นมข้าวโอ๊ต นมจากธัญพืช ก็สามารถทานได้เช่นกันนะคะ ลองติดตาม เพจของหมอแล้วก็คลิปดีๆนะคะ หมอจะมาเล่าสาระความรู้เกี่ยวกับการดูแลตัวเองของผู้ป่วยสะเก็ดเงิน